สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม สวัสดียามเช้านะครับ ยามเช้าของวันที่ วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับ วันที่เจ็ดกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า ช่วงนี้ระยะนี้ก็ โรคระบาดปากเท้าเปื่อยระบาดทั่วเนาะ ทั้งภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ ทราบข่าวรายวันเลยว่า มีโรคระบาด ปากเท้าเปื่อยระบาดนะครับ ก็ ซันดาฟาร์มเองก็ด้วยความห่วงใยพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะมาเล่า ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังถึง เกี่ยวกับเรื่องอาการนะครับ อาการของ โรคปากเท้าเปื่อยที่ ติดเชื้อแล้วเป็นแล้วนะครับ อาการก็ พี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ทั่วไปก็คงจะทราบกันดีว่า อาการปากเท้าเปื่อยก็คือตามชื่อเลยนะครับ ตามชื่อเลยคือ <coughs> อาการปากเป็นแผล ลิ้นเป็นแผล นะครับ กินอาหารไม่ได้ เมื่อเป็นแล้วอาการหนักขึ้นก็จะไม่กินไม่สามารถจะกินอะไรได้ว่ากินก็กินหญ้ากินอะไรเข้าไปก็เจ็บปากเจ็บลิ้น นะฮะลิ้นเปื่อยลิ้นพองปากเปื่อย นะครับ ทีนี้ ก็บางตัวก็จะเป็นเท้าด้วยนะฮะตีนทั้งสี่ข้าง เปื่อยมีหนองไหลบางตัวเป็นหนัก ถึงขนาดมีหนอนด้วยนะครับหนอนชัย บางตัวเดินก็เดินไม่ได้เลย นะฮะเดินไม่ได้เลยนี่คืออาการที่พี่น้องเจอกันประจำประจำก็คืออาการปากกับเท้าปากกับเท้า แต่นะครับพี่น้องซันดาฟาร์มเคยประสบพบเหตุการณ์ นอกเหนือจากนี้นะครับที่ พี่น้อง เอฟ ซี ไม่ค่อยได้ใส่ใจดูนะครับไม่ค่อยได้ใส่ใจดู ในกรณีที่ ที่จะเล่าต่อไปนี้คือ นมเปื่อยด้วยครับ เต้านมเปื่อย เต้านม พองพุพอง เนื่องจากติดเชื้อนั่นเองครับบางตัวนะบางนี่พูดถึงบางตัวนะครับบางตัวเป็นแต่ปากไม่เป็นเท้าบางตัวเป็นแต่เท้าไม่เป็นปากบางตัว เป็นเต้านม นะครับเป็นเต้านมกับปากไม่เป็นเท้าก็แล้วแต่บางตัวเป็นครบเลยสามอาการเลยครับทั้งปากทั้งเท้าทั้งเต้านม พี่น้องบางคนคิดว่าจะเป็นแต่ปากแต่เท้าไม่ดูแลเต้านมปล่อยให้เต้านม ผุพอง แมลงวันเจาะนะครับแมลงวันเกาะแล้วก็วางไข่เป็นหนอน ทำให้ เต้านม ติดเชื้อ เป็นแผลติดเชื้อแล้วก็มีหนอน ในที่สุดก็ เสียเต้านมไปเลย นะครับเสียเลยนะที่เคยเจอนะครับพี่น้องที่ผมเคยเจอคือหนอนเจาะเต้านม เจาะเข้าไปจนหัวนมหายไปเลยครับหัวนมหาย แต่ในกรณีที่บางตัว ลูกกินนม นะฮะลูกกินนมลูกมันก็ไม่รู้หรอกครับพอแม่จะป่วยไม่ป่วยมันก็ กินกินก็เกิดภาวะเปื่อยเปื่อยลูกกินไปกินมาเจ้าของไม่ได้ดูแลไม่ได้สนใจดูแล เต้านมขาดเลยนะครับเปื่อยจนขาดเลยลูกลูกกัดลูกดูดดึงจนขาดเลยพี่น้องต้องคอยระวังนะครับต้องคอยแก้ไขถ้าในกรณีเต้านมเปื่อยเต้านมเป็นแผลลุกลามเยอะแล้วลูกกินนมพี่น้องต้อง รักษาเต้านมให้หายให้แผลหายก่อนการรักษาแผลไม่นานนะครับพี่น้องใช้ยาแสงหมึกยาม่วงเนี่ยครับทาเข้าไว้แล้วผสม ยาผงฆ่าหนอนด้วยนะครับผสมปนด้วยแล้วก็จะรักษาแผลหายภายใน สองสาม วัน ถ้านมคัดนมคัดก็ ต้องแยกลูกอย่าให้กินนะครับแล้วนมคัดเราต้องช่วยรีดออก ถ้าลูกถ้าลูกรีดนมเนี่ยถ้าลูกกินนมนมแผลก็จะไม่หายนะพี่น้องต้องคอยดูแลต้องคอยใส่ยาแล้วก็คอยแยกลูกออกนะครับต้องทรมานกันนิดหนึ่ง นะแต่ถ้ามันไม่เป็นเยอะก็ปล่อยให้ลูกกินได้แล้วเราคอยใส่ยาเอานะ นะยาฆ่าหนอนยาม่วงไม่เป็นอันตรายต่อต่อลูกสัตว์ อ่าบางคนถามอาจจะถามว่าเอาใส่ยาเข้าไปแล้วใส่ยาผงฆ่าหนอนผสมยาม่วงเข้าไปใส่ที่เต้านม ลูกสัตว์ไปดูดจะเป็นอันตรายไหมไม่เป็นอันตรายนะพี่น้องไม่เป็นอันตราย อ่ายาพวกนี้เขาออกแบบมาสำหรับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง อ่าสัตว์เอ่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกินไม่ไม่อันตราย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเป็นโรคแล้วเราก็เราไม่ได้ป้องกันไม่ได้ฉีดวัคซีนวัคซีนอะไรเราก็มารักษาเนาะรักษาต้องให้เป็นทันการทันต่อเวลาอย่าปล่อยปละละเลยบางคนบางท่านมันหลบอยู่นะครับเป็นแผลหลบหลบอยู่เนาะแมลงวันหยอดไข่เป็นหนอนฐานนมฐานเต้านมเน่าหัวนมขาด เสียของเลยนะครับจากวัวควายราคาเงินแสนเหลือหลักหมื่นเลยนะครับเป็นเนื้อเลย เพราะว่าวัวควายเต้านมหัวนมไม่ครบนี่ก็จบกันนะครับหัวนมไม่ครบก็จบกันใครไม่อยากซื้อไม่อยากหาแล้ว นะด้วยความห่วงใยจริงๆเคยประสบพบเหตุมาเลยเก็บเอาประสบการณ์เหล่านั้นนะครับมาเล่าให้ฟังบางตัวก็จะเป็นแบบ หัวนมพองนะครับหัวนมพุพองแล้วก็พอเราทายาภายในวันสองวันมันก็จะแห้งไปเอง นะครับแต่ในกรณีที่ลูกลูกกินนมเนี่ยต้องดูแลเป็นอย่างดีถ้าเป็นเยอะต้องให้ลูกหยุดแต่ถ้าเป็นไม่เยอะเราเอายารักษาเอานะครับพี่น้องวันสองวันก็จะหายหมั่นทาเอาหน่อยแล้วก็เอ่อเราอาจจะจัดการให้ดีหน่อยเรื่องการให้ลูกกินนมอาจจะกินวันละสองครั้ง ก็พอหรืออะไรต่างๆนะครับอยู่ที่พี่น้องจัดการนะอ่าถ้ามีปัญหาก็ คุยกันมาได้นะครับคุยกันมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ ผมนี่ยินดีตอบปัญหาให้พี่น้องตลอดถ้าอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆรักษาโรคปากเท้าเปื่อยผมไม่สามารถบอกทางผ่านไลฟ์สดนี้ได้นะครับไม่บอกไม่สามารถบอกทางผ่านทางเพจได้ทาง YouTube ได้ แต่สามารถบอกผ่านทางไลน์ส่วนตัวนะครับเป็นการอนุเคราะห์กันมันผิดจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับผมไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นแพทย์ เพราะฉะนั้นผมเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะไม่ไม่แน่ใจว่า ก็ไม่เคยเห็นนะครับว่าทางวิชาการแพทย์ต่างๆจะบอกว่ามันมีนมเปื่อยด้วยไม่ใช่เปื่อยแต่ปากเท้านะครับมันเปื่อยยันนมนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีประสบการณ์ ที่ผ่านมานะครับก็อยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เพื่อเผื่อพี่น้องไม่ทราบไม่รู้จะได้ไม่เสียหายเมื่อเป็นปากเท้าเปื่อยเราก็ก้มดูนมสักหน่อยนึงนะไม่ใช่ดูแต่เท้าไม่ใช่ดูแต่ปากบางคนลืมนะบางคนไม่ได้สนใจหรอกครับไม่รู้คิดว่าเป็นแต่ปากแต่เท้าบางคนไม่ได้ดูเลยนะครับไปดูซะหน่อยก้มดูซะหน่อยนะพี่น้องนะจะได้ไม่เสียหายอย่างที่ว่านั่นแหละนะครับดูแลวิธีถ้าไม่เข้าใจก็ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ ผมได้ครับหมายเลข ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สองนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สองขอเป็นคุยไลน์นะครับคุยทางไลน์ไม่ไม่โทรนะไม่โทรไลน์ไม่ไม่โทรมาส่วนตัวนะครับขอเป็นการพิมพ์พิมพ์นะครับไม่อย่างนั้นมันจะไม่สะดวกผมจะไม่ค่อยสะดวกรับสายนะครับจะติดงานติดการหลายเรื่องหลายราวนะครับผมเองก็มีงานส่วนตัวที่จะต้องทำในคอกควายคอกไก่เลี้ยงสัตว์เยอะครับเลี้ยงไก่หลายร้อยตัวเลี้ยงควายด้วยนะครับก็ดูแลตามสภาพตามกำลังเพราะฉะนั้นก็อยากจะดูแลพี่น้องด้วยนั่นแหละนะอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ก็ต้องติดต่อให้ถูกวิธีบางคนก็ใจร้อนโทรมาผมไม่ได้ไม่ได้รับสายบางคนก็โกรธกันไปเลยก็ช่วยไม่ได้เนาะครับตอนนี้แหละครับสวัสดีครับ